โอ้ฮาก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vanguarddeardays 2 กับผม mariray นะฮะ ก็มีคนขอ Bastion มาก็จัดให้เลยนะครับ ตัวของ Bastion เนี่ยได้ sup แบบดีๆเลยก็คือเจ้าร่างของ Accord ก่อนที่จะจบภาคของยูยุไปเนาะ คือปกติเนี่ย Bastion เป็น deck ที่เน้นตีอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเขาใส่เกรด 3 ใน deck เนี่ยเยอะมากนะ คืออย่าง list ที่ใส่ตอนนี้คือแบบเกรด 3 23 ใบเกรด 4 2 ใบเลยนะครับ ครึ่ง deck อะ <laughs> ก็เรียกได้ว่าแบบบนมือเนี่ยสมมติว่ามือมี 8 ใบอะแต่การ์ดที่กันได้จริงๆอาจจะมีแค่ 3 ใบนะครับ ที่เหลือคือเป็นเกรด 3มันกันไม่ได้เนาะ นอกจาก unit ที่มีเพิ่ม shield เองนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแหละนะ ก็เรียกได้ว่าเป็น deck ที่แบบเน้นบุก 100%เลยนะครับ แล้วถามว่า Accord เนี่ยมันมาแบก deck ยังไงใช่ไหมก็คือว่าถ้าเป็น Bastion เก่าเนี่ยเราจะต้องได้เกรด3ครับเราถึงจะลุกได้เนาะ ถ้าเป็น Bastion Prime ก็เหมือนกันครับ แต่ว่าตัวของ Accord เนี่ยได้อะไรก็ได้ก็สามารถลุก unit ได้เลยนะครับ ลุก unit เกรด3ต่ำกว่าเนาะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขาจะแจกความสามารถในการ drive check ให้กับ rear guard ตัวนั้นด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าตีใส่เกรด3นะ ก็คือเริ่มก่อนเนี่ยกดไม่ได้ กดได้แค่เทคลุกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเริ่มหลังเนี่ยเราจะมอบ drive check ให้กับ rear guard แล้ว rear guard เราส่วนใหญ่ก็คือเป็นเกรด3อยู่แล้วใช่ไหมก็คือเขาจะสามารถเช็ค twin drive ได้เลยนะครับ หมายความว่า turn หนึ่งเนี่ยจะตีแล้วก็เช็ค4 drive เลยนะ ตี4 wave เช็ค4 drive นะครับ เก่งกว่าร่างแรกแบบก้าวกระโดดมาก ซึ่งตรงนี้เนี่ยคนเขาก็บอกว่ามันเอามาแก้ปัญหาในการที่ Bastion โดนดัน dam ต้นเกมเยอะใช่ไหมครับ เราจะใช้ตัวของ Accord เนี่ยแจก drive check ให้กับ rear guard แล้วก็ทำให้มีโอกาสได้ heal มากขึ้น ก็เลยมีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยรอดไปถึง turn หน้าแล้วก็ปิดเกมได้นะครับ เพราะว่า deck มันแรงอยู่แล้ว ขาดแค่การเอาชีวิตรอดนั่นแหละเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นร่าง Prime เหมือนเดิมเนี่ย Accord มีข้อดีอย่างหนึ่งคือมี Persona Ride นะครับ Prime เนี่ยไม่มีเนาะ แต่ Accord จะเป็นการโจมตี4 wave นะครับ ส่วน Prime เนี่ยจะโจมตีได้5 wave นะ แค่นั้นเองนะครับ Prime มันก็จะแรงกว่าตรงนั้น แล้วก็ unit ที่ลุกมาเนี่ยมันจะลุกทั้งสนามเลยนะครับ หมายความว่าเรา boost ไปตอนแรกเลยได้ แล้วก็ unit ที่ลุกมาเนี่ยจะได้รับพลังบวกอีก 10,000นะครับ เพราะงั้นถ้าวัดแค่การปิดเนี่ย Bastion Prime เนี่ยจะดุดันกว่าเยอะนะครับ แต่ว่าตัวของ Accord นี่ก็คือจะเอาไว้ใช้ชีวิตรอดได้ง่ายขึ้นมากกว่านั่นเองนะครับ ก็เลือกใช้ตามสถานการณ์หรือว่าณตอนนั้นถืออะไรอยู่ก็เลือกเอาแล้วกันนะ โอเค the แบกของ deck นี้ก็คืออัลเดนนะครับ เอามาช่วยในการจั่วเนาะ แล้วก็ตัวของ Grandeur Ace นะครับ ใช้เป็น shield บนมือกับ unit นี้เนี่ยแค่ลงมาก็ยืนบวกหมื่นอยู่แล้วถ้า van ติด Bastion เพราะงั้นถ้าเกิดว่ามีตัวของ Bastion Accord ที่เคลือบแถวหน้าให้บวก 5,000 นะครับ แล้วก็แถวหน้าจะไม่โดนอีกฝ่ายเล็งใช่ไหม ตัวของ Grandeur Ace เนี่ยมันจะยืนเฉยๆ 28 เลยนะครับเขายิงมันทิ้งก็ไม่ได้ เขาจะตีมันมันก็ยืนตั้ง 28อ่ะ มันตียากนะครับ พอ combo กันก็ถือว่าเป็น unit ที่หนาดีนะครับ แล้วก็มีตัวของ Convergence นะครับ อันนี้เป็นใบใหม่ที่เพิ่งได้มาก็เลยลองใส่ดูเนาะ ก็ถ้าเกิดว่ามี unit มี van ชื่อ Bastion เกรด3ขึ้นไปนะครับ สามารถจ่าย Energy Blast 3 แล้วก็เลือก rear guard 3ใบให้ได้ boost ได้นะครับ ก่อนหน้านี้ unit ที่ boost ได้เนี่ยจะมีแค่นกเนาะ เพราะงั้นเราจะต้องใส่ตัวอื่นๆ เช่นน้องขวานนะครับ หรือว่าตัว มันจะมีออเดอร์ที่แจก boost นะครับ มีแม่ชีคนนี้ที่ได้ boost เอง หรือว่าแบบ หลายๆใบอ่ะที่จะต้องเอามาแจก boost ด้วยตัวเองนะครับ นี่มีใบ ชี้เกรด4เนาะ ถ้าเกิดว่าไม่เล่นพวกนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ตามปกติก็จะมีแค่นกไว้ boost lane เดียวนะครับ แต่พอมีตัวของ Convergence มาเนี่ย ก็จะทำให้ เราสามารถแจก boost ได้ง่ายๆเลยนะ แล้วก็ตัวของ Energy เนี่ยมันไม่ได้เอาไปใช้ทำอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็เอามาลงกับตัวนี้กดมันทุก turn เลยนั่นแหละ แต่ผมมองว่าใบอื่นมันเก่งกว่าก็เลยติดไว้ใบเดียวนะครับ อาจจะใช้หุ่นฟางลากเอาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันจะใช้ชีวิตด้วยความเสี่ยงขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูในเกมกันเลยแล้วกันนะครับตีแรงจริงแต่ว่ามือบางมากเลยเนาะไป
全力で行かせてもらう。
お前を凌駕する。
โอเคนะครับไม่มี stride แต่ว่าเป็น Impodio หรือเปล่า ถ้าเป็น Impodio นี่อาจจะตีเข้าลำบากหน่อยนะครับ เริ่มก่อนผมจะเก็บ Bastion ไปก่อนนะ
スタンドアップ、ヴァンガード。
อ๋อเหมือนจะเป็นอวกาตาหรือเปล่า ทิ้งหนึ่งใบนะครับ นกแล้วกันนะ คือนกมันเก่งแต่ก็อาจจะไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น
スタンドアンドドロー。ライト。
โอเค อิมพาวนะครับใส่ตัวเริ่ม
エネルギージェネレーターをセット。
อวกาด้ามาเฉยๆเนาะ แย่แล้ว
スキル発動。
คือ turn แรกเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเกรดเขาเกิน4ปุ๊บ
スキル発動。
แล้วเขาตก trigger เนี่ย มันจะตียากนะ
スキル発動。
มี Second นะครับ จั่ว แล้วก็ไล่ไล่โชว์ Impodio ให้ฝ่ายดู แล้วก็ได้ Exit นะครับ System Code Exit
コール。
โอ้ <laughs> Boost ดันแดมด้วยนะ
ヴァンガードにアタック。
นี่ไม่กาดอยู่แล้วนะครับ มันจะลำบากอย่างหนึ่งคือ turn ที่เขาดีวายเนี่ย
ドライブチェック。ヒールトリガー。
นี่ดีนะ คือถ้าเกิดว่า
パワープラス。
เราไม่มี PG เนี่ย ตายได้เลยนะ แบบเขาได้ขี้สักใบหนึ่ง ข้อมือเราไม่พอเนี่ย ตกเป็นออเดอร์โต๊ะกลมเนาะ อยากเอาไปใช้นะเนี่ย
ターンエンド。
ผมจะทิ้งเป็นแกรนดูเอทก่อนแล้วกันนะครับ
ライド。
มีอยู่แล้วใบหนึ่ง ที่ของฟอสนะครับ ถูก ride ทับโชว์เกรด3บนมือ2ใบ และแกรนดูเอทสามารถนับเป็น2ใบได้นะ
スキル発動。
แล้วก็แสดง top deck นะครับ หลังจากนั้นให้ call ลง rear guard ซึ่งมันบังคับ call นะ อย่าเป็น trigger ได้โปรด นั่นไง <laughs> ไว้หลัง van เลยแล้วกัน
ヘリオルコール。
ชะตากรรมที่ผู้เล่น Bastion ทุกคนต้องเจอนะครับ เปิด top เป็น trigger
ヴァンガードにアタック。
คือหลายๆเทเกียร์คล้ายๆกัน แต่ว่า ไม่ call ได้เนาะ
ノーガード。
ドライブチェック。
แล้วก็เงื่อนไขก็รู้สึกมันก็ง่ายกว่านะครับ
カルトリガーだ。
โอเค
クリティカルプラス。
นี่จังหวะนี้ดีนะ เพราะว่าหลุมเขามีแค่ใบเดียวนะ
パワープラス。
ก็จะเก็บ drop ได้แค่ใบเดียว
ダメージチェック。
ตกเป็นวินสตาร์
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
แล้วก็ครีนะ คือถ้าตามปกติเนี่ย เปิดได้ trigger ผมก็จะลงไว้
クリティカルプラス。
ช่อง rear นะครับเผื่อได้ trigger แต่ว่าเขาเป็นอิมพาวเนาะ
パワープラス。システムコードイクシード発動。
มันมีโอกาสที่เขาจะเด้งพลังจน
パワープラス。
trig เราก็ตีไม่เข้าอยู่ดีนะ ผมเลยไว้ช่องกลางให้การ์ดยากๆไปเลยดีกว่า
システムコードイクシード発動。
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
ตอนนี้เรามี trig กับซาเจสให้การ์ดเนี่ย แต่ว่าซาเจสจะได้ shield ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายได้ trigger เนาะ
ライコール。
เป็นเนบิล่าอินโวก van ก็คงปล่อยก่อนแหละ
ヴァンガードにアタック。
เข้ามาเลย
ノーガード。
ドライブチェック。
เป็นตัวลาก
まだだ。
deck นะครับ
ダメージチェック。ヒールトリガーだ。
ว้าว
パワープラス。
นี่ตีไม่เข้า แต่ก็ต้องตีอยู่ดีนะ Soul Blast ทิ้งเฉยๆนะครับ soul มันเหลืออยู่แล้ว ต้องถมหลุมไว้กัน
ターンエンド。
ไม่ตีด้วย
俺のターンだ。ドロー。
<laughs> ก็ไม่ได้ว่าอะไร อันนี้ดีนะที่จั่วมาครับ ใช้ใบนี้ทิ้ง ride เกรด3หรือว่าใช้ stride เนี่ย จะได้จั่วคืน1ใบนะ
響け、歓呼の声。聖なる刃に希望を乗せ、光まといて権限せよ。万民の剣、バスティオンアコードにライド。
อย่างเท่ โอเค จั่วคืนก่อน
スキル発動だ。
แล้วก็รุกนะครับ skill บอกว่า โชว์เกรด3 3ใบนะครับ แล้วก็ได้จั่ว1ใบ
スキル発動。
ก็ทำได้นะ โอ้ใบใหม่นะครับ อย่างนี้ดีอย่างนี้ดี Blast เรามีให้เอลเดน2อยู่แล้วด้วย skill เอลเดนนะครับ Counter Blast 2 Soul Blast 1 ตอนลง rear guard สามารถ call unit ได้นะครับหลังจากจ่าย cost เนาะถ้า call เป็นเกียร์3จะได้จั่ว2ใบ
ヘリオルコール。
ถ้างั้นผมอาจจะเอาแกนตัวเอทลงมาแล้วก็เล่นเป็น อาร์เจส แล้วก็ใบใหม่นะครับ โอเค ตอนนี้เราไม่ต้องใช้ dam แล้วเพราะงั้นไม่ต้องซีเรียสอะไรเนาะ skill ใบใหม่นะครับ ได้มาบล็อกล่าสุดเลยนะ
キル発動。
Energy Blast 3นะครับ van ติด Bastion แจก boost ให้กับ unit 3ตัวได้ โอเค แล้วก็จบ phase เลยนะ เอาอัลเดนตีก่อนครับ
ヴァンガードにアタック。
skill อัลเดน
キル発動。
เมื่อโจมตีถ้ามีเกรด3 3ใบขึ้นไปพลังจะบวก 5,000 จนจบ
パワープラス。
turn เลยนะ แล้วก็ skill ไม่ติด turn ละครั้งนะครับ
ガード。
ต่อไปเอา Bastion โจมตีนะ
ヴァンガードにアタックだ。
skill มันสั้นไปหน่อยนะผมว่ามันควรจะมีอะไรมากกว่านี้นะ ออกมาไม่ใส่ใจเลย
ガード。
สองได้นะครับ
ドライブチェック。
เป็นนกฮูก
ドライブチェック。
แล้วก็หุ่นฟางเนาะ ก็ไม่ได้แย่นะครับ โอเค End Battle
キル発動だ。
โจมตีเสร็จนะครับ เลือกเกรด3ต่ำกว่า1ใบ stand ฝั่งนี้เบากว่านะ
ヴァンガードにアタックだ。
หรือเปล่า
キル発動だ。
หรือบวกเลขผิด เท่ากันแหละ โอเค ใบนี้เข้าโซแล้วกัน ตาเจสตอนตี2 top ได้นะครับ
ノーガード。ダメージチェック。
โอ้วินสตาร์2ใบแล้วนะ
システムコードイクシード発動。パワープラス。
เก็บเป็น trigger นะครับ ที่41เนาะ
ヴァンガードにアタック。
เท่ากันแหละ ลืมไปว่าแกนตัวเอทมันบูทแรงกว่าชาวบ้าน
キル発動。パワープラス。
ノーガード。
เทิร์นหน้าผมอาจจะเหยียบเป็นบาสเตนพรามไปเลยนะครับ
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
เอาพลังแต่ถ้าเกิดว่าเขาฮิว
クリティカルプラス。
ก็อาจจะยังไม่นะ
パワープラス。
システムコードイクシード発動。
โอเค ถ้าพลังเท่ากันควรเอาข้างนี้ตีก่อนครับ เพราะว่าซาเจสมันเด้งพลังตัวเองได้
ターンエンド。
スタンドドロー。
ถ้าเกิดว่าฝ่ายตก trigger เมื่อกี้ก็ถือว่าพลาดเลย
超えろ超えろ超えろ、すべての頂を蹂躙しろ。ライド、凌駕の宿命者インバルディオ。
ก้าวข้ามไปได้ไหม
キル発動。
ถ้าตรงนี้เป็น Accord อะก็น่าจะอาจจะไป Accord ต่อเลยนะ แต่ว่าถ้าไม่มีให้เพอผมก็จะไป Prime นะ
キル発動。
โอเค skill อิมพาดิโอนะ Exit Gate ตะกี้ชาร์จเป็น heal ไป <laughs> Counter Blast นะครับ แล้วก็เอาใน drop เนี่ยเข้า gauge ไปแล้วก็เปิด top 5 ใบนะครับ call unit 1ใบ จากนั้น van ได้ skill ว่า
ペリアルコール。
แจกพลังแถวหน้า 5,000 ต่อ Exceed Gate ทุกๆ 2 ใบนะครับ นี่
コール。
ซาเจสที่บ้าน ให้ฝ่ายได้เช็คพลังบวก10,000ครับ แล้วก็ Soul Blast boost ได้บวก 2,000
両義開始。ディバインスキル発動。
สุดดีวายเลยนะ Move over แล้วก็แจกแถวหน้า
クリティカルプラス。
5,000 ได้ ดูทรงน่าจะไม่มีวินสตาร์ครับ
vanguard にアタック。
งั้นตรงนี้ก็ PG ไปก่อนแล้วกันนะ
キル発動。
เดี๋ยวเขา Eder Base ขึ้นมาจะรู้เรื่องนะครับ นี่เป็นหุ่นฟางไปเลยแล้ว ดีไหมยิงนกแล้วกัน
甘いな。完全ガードだ。
ผมกลัวว่าเขาจะตีข้างตีข้างเนี่ย
ドライブチェック。ヒールトリガー。
โอเค ถ้าเป็นฮิลอย่างนี้ อาจจะต้องอยากยืน Accord ต่อหรือเปล่านะ
パワープラス。
คือถ้าเราขึ้น Bastion Prime ไปเราจะกลับมา Accord ไม่ได้เนี่ย
ドライブチェック。
มันไร้กลายเป็นเกรด4ไปแล้ว
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
เน้นเลยนะ
クリティカルプラス。パワープラス。ドライブチェック。
วินสตาร์นะครับ
キル発動。
โบบาไมบูสเสร็จเข้าโซไงแดม
vanguard にアタック。
กาดง่ายกาดไปก่อนเนาะ
ガード。
แล้วมาดูกันครับว่าเขาจะตีแวนเลยไหม
vanguard にアタック。
ถ้าตีก็ต้องปล่อยแหละ
キル発動。パワープラス。
ノーガードだ。まだだ。ダメージチェック。
เสียดาย คือถ้าเกิดว่าเราเล่นแอคคอร์ดแล้วหวังได้
ダメージチェック。
โอ้2ใบเลยเหรอ 4ได้จากแอคคอร์ดก็เก่งนะ
キル発動。
โอเคเคียวขาว
ターンエンド。
บูสเซต
俺のターン。
มีเซต
ドロー。
เข้าโซ เปิด5หยิบเกรด2ขึ้นไปเนาะ ไล่ดีไหมนะ ไม่ไล่ก็ได้ ไปรออีก turn นะครับ ทีนี้ผมอยากสเปรย์อะไรออกมาหรือเปล่า ก็น่าจะไม่นะ เดี๋ยวนะ เราไม่มี Bastion ใน soul ไม่เป็นไรหรอก ลงมาพลังนะครับ
スキル発動だ。パワープラス。
ให้การ์ดยากๆหน่อย
スキル発動だ。
จ่าย3 energy นะครับ แจก boost แล้วก็ battle ไปนี้เนี่ย มันเป็นชิล 20,000 แล้วเนาะ เอาเด่นตีใครก็ได้นะครับ
リアガードにアタックだ。スキル発動だ。
ซึ่งผมก็เดาว่าเขาก็น่าจะปล่อยนะ
パワープラス。
ノーガード。
ヴァンガードにアタックだ。
โอเค แวนตีนะครับ 28
ノーガード。
โอ้เลือกที่จะปล่อยเลยนะ
ドライブチェック。
คลิมา
フロントトリガーだ。
ฟรอนต์ก็โอเคนะครับ
パワープラス。
แต่คลิดันไป5แดมนี่สุดเลย
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
โอเค เป็นคลิแวนพลังเอาเดนดีไหมนะ ดีแหละนะ
クリティカルプラス。
ถ้าเจ๊ให้ฝ่ายตกแดมเดี๋ยวมันบวกเองนะ
パワープラス。
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
โอเค
クリティカルプラス。パワープラス。ダメージチェック。
ตกใบเดียวนะ นี่มีโอกาสตายอยู่นะครับ
システムコードイクシード発動。
パワープラス。
เหลือ 5,000
システムコードイクシード発動。
แล้วก็บวก 5,000 เป็น 33 นะครับ
パワープラス。
โอเค เห็น Battle
スキル発動だ。
แซนอัลเดนแล้วก็มอบเทคให้นะครับ
ヴァンガードにアタックだ。
ตอนโจมตีถ้าตีใส่เกรด 3
スキル発動。
สามารถ counter blast แล้วก็ทิ้ง Bastion บนมือนะครับ
パワープラス。
unit ที่ถูกลุกเนี่ยได้ skill เนาะจ่าย cost เสร็จแล้วจะสามารถได้เช็คได้นะครับ
スキル発動だ。
นี่ เธอมีวินสตาร์ของเธอฉันก็มีอัลเดนของฉัน จริงๆ Bastion มันแจกให้ได้ทุกคนแหละนะครับ โอเคได้มาเป็นกระจกเนาะ
ブリッツオーダー。完全ガード。
ドライブチェック。
แกนดัวเอสนะครับ
ドライブチェック。
แล้วก็พราม มือเราไม่ค่อยเยอะเลยนะ อาจจะกันไม่อยู่หรือเปล่าเนี่ย
ヴァンガードにアタックだ。
ซาเจสตีนะครับสองท็อปกล้อง
スキル発動だ。
จริงๆซาเจนี่มันตัวแก้อิมพาวดีนะ เอ้ยเป็นแอคคอร์ดอีกแล้ว เข้าโซไปนะครับ แล้วก็ counter blast
パワープラス。
พลังจะเพิ่มถ้า vanguard อีกฝ่ายพลังเยอะกว่า 13,000 เนี่ยเจ้าพลังของ vanguard อีกฝ่ายเนี่ยมาบวกให้กับตัวเอง <laughs> แรงมากนะ โอเคได้มาเป็น PG อีกใบเลยนะครับ
スキル発動。完全ガード。
ทีนี้ผมกลัวว่าจะกันไม่อยู่
ターンエンド。
เพราะ3 wave ก็จริงแต่พลังมันก็เยอะนะ
俺のターン、ドロー。
ใบนี้ชิว10,000ครับโอ้ไม่เพอโอเคเกนตัวเอ็น10,000แล้วก็15 15 20,000จ่าย7จั่วนะ
キル発動。
อิมพาวดิโอนะครับ counter blast เก็บ drop 1ใบ เปิด5ต้องดูว่าคอเป็นอะไรนะ
スペリオルコール。
เรียกมาเป็นโบบาไมนะครับ แต่หน้าบวก15
キル発動。
ใบนี้โซบลัสแล้วก็ได้บูสเนาะ
パワープラス。
บวก 2,000 ครับ แรงจังเลย
コール。
วินสตาร์มาแล้วนะ
コール。
เนบิวล่าอินโวกบวก15เป็น40ขอ 30,000 เท่ากับทริก2ใบ
ヴァンガードにアタック。
ดูทรงน่าจะต้องปล่อย การ์ดที่ได้48ก็คือ38 48
その牙は届かない。
มันจะเยอะไป 5,000 เนี่ย
ドライブチェック。
โอเคเป็นบอร์ดนะครับ ผมจะปล่อยวินสตาร์และรับเนบิล่าอินโวกนะ
スキル発動。
โอเปอร์ไม้เข้าโซงไอแดม
ヴァンガードにアタック。
ตีได้เดียวนะครับ ขาดไปเกตหนึ่ง
スキル発動。
แสดงว่าตะกี้ผมเก็บ
ノーガード。
ドライブチェック。
เกรด2ไว้แล้วปา trigger เฉยๆก็กาดได้แล้วใช่ไหม ไม่ต้องใช้แกนตัวเอทกับไปนี้เนี่ย
まだだ。
บวกเลขผิดเฉยเลย
ダメージチェック。
โอเคไม่ตก แต่ว่ากาดได้นะพอดีนะครับ
スキル発動。
วินสตาร์ตีเสร็จบายตัวเองถ้าเกิดว่ากดบวกได้เนาะ
バインド。ヴァンガードにアタック。
ที่เห็นยืน18นี่คือ Bastion แจกพลังให้นะครับกับเทคไม่โดนอีกฝ่ายเล็งให้กับแถวหน้าเกรด3แถวหน้า
スキル発動。パワープラス。
3ขึ้นไปแล้ว แล้วก็แกนตัวเอทอันนั้นมันแจกตัวเองอยู่แล้วนะครับ แวนติดชื่อ
ガード。
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
จั่วคีนะ
これが俺の戦う意志だ。頂を超える剣、バスティオンプライムにライド。
บาสเตียนพรามครับ แล้วก็กดไปนี้ เดี๋ยวนะ มันแจกให้กับเกรด ไม่ให้เลือกเรียกาศแล้วก็แจกเลย แต่ไม่เป็นไร รังไม่ค่อยต่างกันหรอก
発動。地面の味を教えてやる。発動。
คือตามหลักอาจจะควรใช้ออเดอร์รีดกองไปนะ
パワープラス。
ไม่รู้สิ <laughs> ไม่อยากเคลื่อนเด็กอะคิดว่าน่าจะได้อะไรสักอย่างนะ ขอ5,000นะครับ บาสจั่วได้นะ
スキル発動。
แดมเหลือๆอยู่แล้วนะครับ โอเค
ガード。
คือถ้าเป็น Accord เนี่ยจะเป็น4 wave ใช่ไหมแล้วก็4 wave 4 drive นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น
知念の味を教えてやる。
Prime เนี่ยจะเป็น3 5 wave 3 drive
発動。
ยูซาเจส2 top กล้อง ไปบน deck ประเด็นคือเราใช้วอลนัทไม่คุ้มนะเพราะว่าเทคที่แจกเนี่ยมัน
ノーガード。ダメージチェック。
โอเคตายก่อน มันจะต้องเลือก rear ที่ลุกอยู่นะ
これが今の俺の全て。
โอเคนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับบาสเตียนในวันนี้นะครับเห็นไหมพลังนี่เวอร์มากครับ คือขนาดเขาเป็นอิมพาดิโอเนี่ย เรายังตีแบบไม่สนใจอะไรเลยนะพอที่ละ 25,000 30,000 ได้อยู่ดีนะครับ แล้วก็ตัวของซาเจสเนี่ยโอเคอันนี้มันค่อนข้างที่จะเคาน์เตอร์เขานิดหนึ่งนะครับเพราะว่า เพิ่มพลังเพราะ Exceed Gate ขนาดไหนเนี่ยซาเจสมันก็เด้งพลังขึ้นมาเองได้นะได้ใช้ครบทุกร่างเลยนะครับเอา Prime มาปิดเกม แต่ตัวของซาเจสนี่ตะกี้2 top เป็น over trigger แต่ก็ไม่ได้ใช้นะครับ เขาตายก่อนเนาะรับไม่ไหวจริงๆนะต่อให้เป็นอิมพาดิโอก็การ deck นี้ไม่ไหวนะครับ ถ้าใครชอบความเสี่ยงนะครับ เอาไปเล่นได้นะ ค่อนข้างจะแพ้ deck aggro นะครับ deck ไหนที่สามารถเล่นต้นเกมได้เนี่ยจะดัน dam Bastion ได้เยอะเยอะมากนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีการ์ดการ์ดต้นเกมเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบสมมติว่าเจอเงือกใส่สามัญมาหรือว่าเจอสีเหลืองอย่างเงี้ย deck นี้ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวก ride line ที่ต้นเกมไม่ค่อยมีอะไรอย่างอิมพาวหรือว่าตุ๊กตาอะไรเงี้ย ก็ทำให้เราทรงๆไปถึงเกรด3ได้แล้วก็ถึงตาของเราแล้วนะครับ เอาไปเล่นมันก็ตี deck meta ตายได้แต่คุณต้องระวังไม่ให้ตัวเองตายก่อนแค่นั้นเองนะ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Bastion ในวันนี้นะฝากตัวอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับผม mariray นะขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับถ้ามีใครอยากเห็น deck อะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ Bastion ก็เป็น deck หนึ่งที่ถูก request มาเนาะ โอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับบ๊ายบาย